อุ้ยกัดแล้วครับ อืมโดนครับอืมนี่ครับโอ้โห โดนแล้วครับ นี่ครับ ปลากระสงครับผมไซส์ใหญ่แล้วครับ นี่ครับตอนแรกกับวันนี้ครับผม ปลากระสง สวยๆเลยครับ ฝากติดตามตัวต่อไปด้วยนะครับ นี่ครับ กัดแล้วครับ โอ้ยกัดไม่โดนครับผม อุ้ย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  ตามมากัดถึงนี่เลย